สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามยิ่งใช้ยิ่งได้ยังเหลือจะมีแจกเงินเราชนะม สามสิบสามเรารักกันเฟสต่อไปเพิ่มอีกไหม ยังคงมีคำถามมานะครับว่าสำหรับโครงการเราชนะกับม สามสิบสามมาละกันนะฮะว่าจะมีเฟสต่อไปหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนนี้นะฮะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยยังเหลืออยู่หลายล้านสิทธิ์เลยรวมถึงยิ่งใช้ยิ่งได้ก็ยังเหลือโอ้โหหลายล้านนะครับคือคนยังลงไม่เยอะเลยนะฮะ สามสี่แสนไม่กี่แสนเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีสิทธิ์อย่างเงี้ยนะฮะงบประมาณมันยังมีเหลือเพราะว่างบประมาณของภาครัฐเนี่ยเขาจัดสรรเป็นโครงการต่างๆใส่ลงไปอยู่แล้วคือจัดสรรให้เต็มคนละครึ่งเนี่ยสามสิบเอ็ดล้านคนนะเฟสสามยิ่งใช้ยิ่งได้ก็สี่ล้านคนใช่ไหมครับทีนี้ถ้ามันยังเหลือเงินก็เหลือคนที่ยังไม่ลงก็แสดงว่าเหลือเงินดังนั้นก็เป็นไปได้ครับว่าอาจจะมีแจกเงินในโครงการเราชนะม สามสิบสามละกันครับทีนี้ครับสิ่งที่ผมจะให้ติดตามกันต่อไปต่อจากนี้นะฮะเพื่อนๆพี่น้องต้องติดตามข่าวสารนะครับผมรอทางการประชุมครม.นะฮะที่จะเกิดขึ้นทุกวันอังคารทุกวันอังคารของทุกอาทิตย์นะครับ หรือวันไหนเป็นวันหยุดก็จะเลื่อนเป็นวันพุธนะครับหรือว่าวันพฤหัสนะฮะ ต้องรอติดตามครับซึ่งสามารถติดตามได้นะทางช่องทางผมเลยผมจะรีบแจ้งอะไรมาให้ฟังนะถ้าเกิดมีการคืบหน้าแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าสิทธิ์ยังเหลือแบบนี้มีความเป็นไปได้ที่จะแจกเงินเพิ่มแน่นอนยังไงก็ลองติดตามกันนะครับว่าจะมียังไม่มีอย่างไรนะครับแต่ผมไม่ฟันธง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมพูดว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ละกันนะครับเพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าเงินมันยังเหลืออาจจะมีโครงการอื่นไม่เป็นเราชนะไม่เป็นม สามสิบสามละกันอาจจะเป็นชื่อโครงการอื่น ก็เป็นไปได้เพื่อมากระตุ้นให้คนออกมาใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่ตรงตามแผนนะครับคนลงไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ก็ลองดูครับไม่แน่ครับอาจคนจะอาจจะลงเยอะก็ได้ในอนาคตก็ต้องลองติดตามกันต่อไปแต่ในคลิปนี้เนี่ยมาพูดให้คุณเห็นความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุดในตอนนี้นะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมผมครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ